อ่ะไป้าย
อ่ะพี่โบครับเป็นยังไงครับบ้างครับสำหรับการแถลงข่าวการประกวดสาวนางงามเกี่ยวกับงานนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือครั้งนี้ที่ได้มาร่วมงานก็คือได้มาเป็น guest นะคะ ในการพูดถึงเรื่องว่าให้กำลังใจแบบ women power ยังไง
อืม อืม
หรือว่าสามารถที่จะปลุกinner
อืม
พลังงานตัวเองข้างในยังไงบ้างค่ะคือก็ถือว่าเป็นเกียรติมากที่แบบเขาได้ชวนโบมา
อืม
เพราะว่าเนื่องจากทางงานนะคะเขาก็ได้เห็นว่าโบเองก็กึ่งๆเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ทางธรรม
เออ
ซึ่งอยากจะให้คนผู้หญิงหลายๆคนค่ะ ได้แบบสร้างความมั่นใจของตัวเองจากข้างในขึ้นมาว่าแบบทำยังไง เหมือนตัวโบเองเนี่ยอาจจะแบบมีเมื่อก่อนอาจจะแบบไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองมาก
ครับ
มันเกิดจากอะไรแล้วสามารถที่จะแบบปลุกมันได้ยังไง หรือทำยังไงก็ได้ให้เราแบบ
อืม
enjoy และมั่นใจกับชีวิตทุกวัน
ส่วนตัวพี่โบเองเคยแบบว่าแวะเวียนหรือเคยแบบว่าเคยให้คำแบบว่า ให้คำแนะนำเกี่ยวกับน้องๆสาวงามบ้างไหมครับเคยผ่านประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาไหมเกี่ยวกับอืม
ยังยังเลยค่ะจริงๆคือแบบไม่ยังไม่เคยแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นคนที่จะเข้ามาถามอย่างเงี้ยคือไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือแบบเพื่อนๆมากกว่าที่อยู่รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าเป็นงานที่ออกมายังอันนี้ก็คืองานแรก
อืมอันนี้ ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับการเตรียมตัวต้องมาแบบว่ามาเจอเป็นการแถลงข่าวต้องแบบเห็นน้องๆหรือให้คำแนะนำน้องๆยังไงบ้างสิ่งที่เราเตรียมมา
โอ้โฮเอาจริงๆโบเองอะโบก็ตื่นเต้นในฐานะ guest แล้วโบก็เชื่อว่า
ครับ
น้องๆทุกคนก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันเพราะว่ากว่าจะแบบ สร้างตัวตนขึ้นมาหรือบางทีอะเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเราไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือเปล่าอาจจะต้องการเสริมความมั่นใจด้วยหนึ่งข้อมูลต่างๆแล้วก็พลังงานดีๆที่เราสามารถที่จะแบบปลุกตัวเองให้
ครับ
confidence เพียงพอที่จะตัดสินใจว่าสิ่งที่ทำอยู่มันถูกต้องแล้ว
ครับสาวงามในสายตาพี่โบควรจะเป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
สาวงามในสายตาพี่โบในปัจจุบันเนี่ยควรจะเป็นยังไง
จริงๆแล้วโบว่าทุกคนน่ะมันไม่อยากจะตีกรอบด้วยซ้ำคือทุกคนมันมีเอกลักษณ์ของตัวเองอะค่ะคือทุกคนสามารถที่จะโดดเด่นได้แล้วทุกคนก็สามารถที่จะชายในแบบของตัวเองได้ค่ะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปขีดหรือว่าไปตีกรอบว่าคุณอันเนี้ยคือถูกต้อง
ครับอ่ะในฐานะที่เรามาเป็นเคสการแข่งขันเชิญฝากเชิญชวนหนะครับเผื่อสาวงามคนไหนที่กำลังเดินตามหาความฝันเผื่อจะได้มาสนใจในเวทีนี้อีกเวทีหนึ่ง
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่ายังอยากค้นพบตัวเองแล้วอยากรู้สึกว่ายังหาคำตอบไม่ได้เชิญได้เลยค่ะคือมาที่นี่นะคะเพื่อที่จะแบบ เรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติม
ถูกด้วยเลย
เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเติบโตในแบบที่ตัวเองต้องการได้ค่ะ
ครับอ่ะขออนุญาตถามถึงความหวานของคู่เรา
อะไรเหรอ
10 ปีเพิ่งครบรอบ10ปีไปเป็นยังไงบ้างครับความหวานไม่มีแผ่วเลย
10 ปีแล้ว
เอาจริงๆอ่ะคือไม่ได้รู้สึกว่า10 ปีเลยอ่ะ
ทำไมครับมันคือเหมือนว่าเราใช้ชีวิตมามันแบบ นาน
มันเหมือนเอาจริงโบก็นั่งคุยกันอยู่แบบเฮ้ย10 ปีแล้วหรอคือมัน
มันเร็วใช่ไหม
เร็วมากคือเหมือนเอาจริงนะช่วง3 ปีที่ผ่านมาที่มีโรคระบาดเนี่ยคือทุกอย่างมันผ่านไปจนแบบเรางงเลยว่าแบบฮะปีที่แล้วทำอะไรมันทุกอย่างมันผ่านไปไวมากจนปีเนี้ยมาครบรอบ10
ครับ เออ
ปีก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าเบื่อยัง
อืมแล้วเป็นไงแล้วเป็นยังไงบ้างครับคู่เรา
<laughs> พอยัง เหนื่อยยัง คือโบว่าเราก็ยังเสมอต้นเสมอปลายค่ะคือด้วยความที่เขาเองยังมีความฝันที่อยากทำอยู่โบเองก็มีความฝันที่อยากทำอยู่เพราะฉะนั้นคือเป้าหมายณปัจจุบันน่ะก็คือยังอยากที่จะแบบมันมีบางอย่างที่เราอยากจะบรรลุก่อนคือเพราะฉะนั้นคือ
อืม
further idea หรือ further planning มันยังไม่ได้มีมันก็เลยยังคงเป็นเหมือนเดิมแต่คือ ยังคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันต่อเพราะว่า โบว่ามันสำคัญอะกับการที่เราต้องคอยเข้าใจกันแล้วก็ support กันในทุกๆเรื่องเพราะบางทีอะเราไม่รู้หรอกว่าบางเขาออกไปเขาเจออะไรบ้างหรือเราอะบางวันเราไปเจออะไรมาบ้างอะเพราะฉะนั้นคือการที่เราได้พูดคุยกันหรือแบบ ให้กำลังใจกัน มันเป็นอะไรที่ fulfill นะมัน full อะคือต่อให้เราไม่ได้เจอกันเพราะว่าพูดตรงๆโบก็เจอกันน้อยมากคือตั้งแต่
อืม มาเพราะว่าต่างคนต่างงานเยอะ
เขาอะงานเยอะมากคือเขาว่าแน่นมากคือบวกกับแบบไม่ว่าจะต่างจังหวัดต่างประเทศหรือเขาทำอะไรคือมันแน่นอยู่แล้วส่วนตัวโบก็
ด้วย ใช่
ทำในสิ่งที่โบอยากทำบางวันก็หายไปเลย10-20 วันไปปฏิบัติเพราะว่าเราก็มี way ของเราในการที่อยากจะดำรงชีวิตเขาก็มีของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างด้วยความที่เขาก็คือแบบเป็นหนุ่มฮอตอะไรเงี้ยเรามีแบบแอบห่วงบ้างไหมเวลาเราแบบไม่ได้ติดต่อเลยอะไรเงี้ย
ห่วงไหม
เอาจริงอะโบเป็นคนที่ไม่หึงหวงเลยนะเพราะว่าไม่ว่าจะกับใครที่ผ่านมาเหมือนกันเพราะโบรู้สึกว่าการที่โบเลือกเขาแล้วอะเลือกที่จะอยู่กับเขาอะถ้าโบมีความรู้สึกพวกนี้อยู่อะ
เออ
มันไม่โอเคเพราะฉะนั้นคือแบบการที่เราจะคือโบไม่ได้เป็นสายเช็คอะไม่อยากจะแบบคุณไปไหนอยู่ไหนทำอะไรเพราะโบไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบให้ใครมาแบบมาตีกรอบโบว่าโบทำอะไรได้บ้างกับทำอะไรไม่ได้บ้างโบเชื่อว่าแบบเขาก็เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือต่างคนต่างให้แบบ
เออ ให้เกียรติซึ่งกัน
อิสระ ใช่อิสระในการที่แบบคุณอยากทำอะไรทำแต่ด้วยความที่เราอยู่เราคบกันอาจจะมีแจ้งกันบ้างหน่อยว่าเฮ้ยเราจะไปที่นี่ที่นี่นะเพราะว่าเราเป็นห่วงบางทีแบบไปถึงที่หรือยังแต่คือจะไม่จี้ถามว่าไปกับใครไปกี่วันนู่นนี่นั่นโบว่าอันนั้นนะคือมันไม่ได้
อ่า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 
healthy อ่ะอืม
แต่การโชว์เซ็กซี่ของแต่ละคนล่ะครับในการออกกำลังกายแบบมันก็จะมีการอย่างเขาว่าเป็นหนุ่มเซ็กซี่มากตัวเราไม่มีแบบว่ามีความแบบว่าห่วงหรืออะไรอย่างงี้เพราะว่าแฟนเราก็จะโดนแซวบ่อยๆรวมถึงพี่โบเองก็โดนแซวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆคือแบบตอนที่โบรู้จักกับเขาอะคือเขาก็เป็นสายแบบพาโบเข้าฟิตเนสอะเราก็จะเห็นอย่างนี้มาเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วคือละครแต่ละเรื่องที่เขาเล่นน่ะ
ครับ เออ อืม ครับ
ก็เหมือนงบไปจบที่เขาอะคือเหมือนแบบไม่มีงบเสื้อผ้าให้เขามันก็จะได้แค่แบบแค่กางเกงตัวหนึ่ง
เออ <laughs> คู่เราไม่มีงบเสื้อผ้าเหรอ
ก็ต้องโบต้องถามว่ายังไงงบเสื้อผ้าไม่มีอะบอกได้นะ <laughs> คือแบบแต่ละซีนที่ออกมาคือแบบคุณเปลือยตลอดเลยแต่ก็โอเคมันอาจจะเป็น
เออ เออ อืม
สไตล์มั้ง
อืมครับ
เออ
อย่าง10 ปีแล้วอย่างเงี้ยมันมีอะไรต้องปรับต้องจูนหรือแบบมีทะเลาะอะไรกันยังมีอยู่ไหม
มีไหม
โอ้มีดิ <laughs> มันไม่ใช่คือเราก็เหมือนคู่ทั่วไปอะคือมันมีบ้างที่เราอาจจะแบบ สะดุดขากันบ้างหรือแบบมีอะไรที่ อาจจะไม่พอใจบ้างแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่เรื่องพวกนี้มันจะต้องคุยกันมันจะต้องเคลียร์กันว่าเอ้ยอันเนี้ยเราไม่ชอบแต่คือบางคนอะเมื่อก่อนโบจะเป็นที่โบจะไม่พูด
เออ
แล้วมันก็จะแบบออกทางสีหน้าออกทางการกระทำอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าพูดไปเดี๋ยวก็แบบมันจะยาวอะเพราะฉะนั้นคือเลือกที่จะหลีกเลี่ยงแต่คือหลังๆเรารู้สึกว่ามันไม่
เออ ครับ
healthy สำหรับตัวเราเอง
เออ
เหมือนเราแบกรับอยู่คนเดียวแล้วเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นอะไรจนกระทั่งแบบเอ้ยเราคุยดีกว่าคือถ้ามีอะไรที่เราไม่พอใจหรือรู้สึกว่าอันเนี้ยมันขวางความสุขเราอยู่อะคือขอคุย
ครับ
หน่อยขอคุยเคลียร์
เป็นพ่อแม่ไม่งอนกันเรื่องเวลาป่ะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะงานแน่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรื่องเวลาเอาจริงเรื่องเวลาโบไม่โบเข้าใจนะเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่โบแน่นๆอ่ะคือโบก็ไม่ได้เจอใครเลยแบบไปเป็นระยะหนึ่งอ่ะโบเข้าใจแต่ว่า
<chuckles> ครับ
เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือโบจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะโบเข้าใจตรงนี้คืองานคืองานเราเข้าใจแต่คือบางทีแบบ
อ๋อ อืม
มันจะไม่เกี่ยวกับเรื่องเวลามันจะเป็นเรื่องอื่นๆมากกว่าเรื่องเดิมๆที่แบบอาจจะเคยแบบงุ้งงิ้งแบบงองแงงกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องปัญหาเดิมๆมากกว่า
อ่า ครับ แต่10 ปีความหวานก็มีการเซอร์ไพรส์เหมือนกันอะไรอย่างงี้เอีอ
ม ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันก็ไม่น่าเชื่อ
เล่า moment นั้นหน่อยครับ
ได้ ของขวัญอะไรมีอะไรให้ครับตอนนี้
คือครบรอบ10 ปีอันเนี้ยคือเขาก็เซอร์ไพรส์ด้วยดอกไม้ช่อใหญ่มากอันนี้คือเซอร์ไพรส์จริงเพราะว่าแบบเออเราคิดไว้แล้วแหละว่าต้องมี
ดอกไม้ช่อใหญ่ มาก อืม อืม ต้องมีอยู่แล้วแหละแต่ว่า
แต่ไม่คิดว่าจะมาเบอร์นี้คือเราก็เออเออก็ดีแล้วก็คือปีนี้ก็
มัน อืม
ไปดูออเคสตรา
อ่า
เป็นการฉลองเหรอครับ
ซึ่ง อย่าเรียกว่าเป็นการฉลองเป็นการที่เขา plan กับณเดชน์ไว้ว่าเขาอยากจะไปดู
อ๋อ
<laughs> แล้วเราก็เลยไป
เราก็เลยเอาใช้วันนั้นไป
เราก็ใช้วันนั้นไปซึ่งสงสารณเดชน์มากคือเขาไม่รู้มารู้ตอนจบแล้วเราไปกินข้าวด้วยกันว่าเออวันนี้วันครบรอบนางก็ช็อกอ้าว
อ่า
แล้วมาทำไม
ก็คือ
นางถามมาทำไม
ก็คือให้ณเดชน์เป็นสักขีพยานไปเลย
อยาก เออ
คือแบบสงสารนะโบคิดว่าแบบเออนางก็ตกใจว่าแบบแล้วมาทำไมเราพี่ไม่ไปหาอะไรทำอ่ะพี่ไม่ไปกินข้าวกันบอกไม่เป็นไรคือมันเหมือนแบบ
เออ
เราไม่ได้แบบอินมากเรื่อง anniversary แต่
เออ
เออ
คือแบบมันก็มีอยู่ด้วยกันก็คือโอเคแล้ว
อย่างพอเราเห็นดอกไม้ช่อโตแวบแรกเรามีแอบคิดไหมว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์แต่งงานเราหรือเปล่าวะ
ไม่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 ความคิดนี้ไม่มีเลยเพราะว่า อย่างที่โบบอกค่ะคือเขายังมีเป้าหมายที่เขาต้องการที่จะแบบ
เออ
fulfill ก่อนแล้วโบคิดว่าถ้าเขาเคลียร์ปัญหาตรงนั้นได้อะแล้วคือเหมือนแบบจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้สึกว่าอยากจัดการก่อน
อืม
หลังจากนั้นอะ maybe
อ่า
แต่คือณตอนนี้คือเรารู้แล้วว่าเป้าหมายเขาคืออะไรว่าเขาอยากจะทำอะไรเรื่องที่บ้านเรื่อง family เขาให้แบบให้เคลียร์ก่อนเพราะโบเข้าใจโบเข้าใจเขามากๆโบเลยรู้สึกว่าเราเองไม่อยาก rush แล้วเราไม่ได้ need อะเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบถ้าไม่อะไรอย่างเงี้ยคือโบค่อนข้างชิลตรงนี้
อ่า
แต่แฟนๆก็รออยู่นะครับเพราะว่า10 ปีแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ลุ้นถึงข่าวดีมีคนมีถามมีกดดันกันบ้างไหมอะครับ
เพื่อนๆเลิกถามแล้ว
อืม
เพื่อนๆเลิกถามแล้วก็คือแต่ ที่บ้านก็เลิกถามแล้วเหมือนกันนะคะคืออาจจะมีแฟนคลับอยู่บ้างที่เขาแบบยังลุ้นอะไรเงี้ยแต่
อืม
อืม
คนรอบตัวเราเขาก็จะรู้แหละว่ามันมีปัจจัยหลักตรงนี้อยู่แล้วเราก็
เออ
step by step ถ้าจะก็มีแต่ถ้าไม่ก็คือเราโอเคกับการที่อยู่อย่างนี้มันยังไม่ได้แบบอยู่ในจุดที่แบบ โบคุยกับเขาเสมอว่าณตอนเนี้ยความต้องการโบไม่ได้ rush โบไม่ได้ need
ครับ
แต่ถ้าวันหนึ่งความต้องการโบเปลี่ยน
อืม
และความต้องการเขาอะยังคงเหมือนเดิมว่าแบบยืนยันว่าจะไม่อันนี้เราต้องคุยกันว่าตอนนี้เป้าหมายเรามันคนละทางแล้วมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
เออ
อันนี้คือพูดแบบที่โบคุยกับเขาไว้นะ
พี่โบแต่ว่าหลายๆคนเห็นพี่โบแบบเดินสายเป็นเพื่อนเจ้าสาวถี่มากอะไรอย่างนี้ไง
อุ๊ยปีนี้เยอะมากเลยอะ
มันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบว่าเออเธอต้องแต่งแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นิดเป็นเพื่อนเจ้าสาวคือเราไป support เพื่อนเราไปยินดีกับวันของเพื่อนมันคือวันของเพื่อนมันไม่เกี่ยวกับเราเราแค่ไปทำหน้าที่
อืม เออ
support เฉยๆ
เราไปรับช่อดอกมงดอกไม้พี่ก๊อตเขามีสั่งบงสั่งเด็กไหมอย่าเพิ่งรับอย่าเพิ่งรับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเพราะนี่ก็จะไม่ชอบรับเหมือนกัน
เออแต่ว่าเธอก็โดนเธอก็ต้องออกไปข้างหน้า
<laughs> ก็ต้องไปแหละแต่เวลาดอกไม้มาก็จะอ่ะหลบ
อ๋อ
หลบก่อน
ก็คือเรียกให้
อ่ะ
แต่เดิน
คนอื่น
หลบ
เดินออกไปแต่หลบ
ก่อน
อ่ะหลบใช่เดินออกไปคือจะได้เขาจะได้ไม่ต้องมาเซาซีแต่หลบ
เอ อ
เออ
อ่ะด้วยความที่10 ปีอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบความรู้สึกเรากับพี่ก๊อตเงี้ยเรารู้สึกว่าเรารักเขาแบบมันรู้สึกมั่นคงกับเขามากเหลือเกินเลยยังไงบ้างไหมแบบรู้สึก
โบว่าถ้าโบไม่ได้มีความมั่นคงในความรู้สึกนะ
อืม
ไม่ถึง10 ปีเพราะว่าที่ผ่านมามันมีทั้งขึ้นทั้งลงคือ
อืม
อืม
ถ้าเราไม่มีความมั่นใจกับมั่นคงในความรู้สึกของเรากับเขาตรงนี้โบว่านานแล้ว
ครับ
แยกนานแล้วเพราะว่าที่ผ่านมา
อืม
อืม
อย่างที่บอกค่ะคือมันมีการไม่เข้าใจกันในบางหลายหลายจุดแต่คือเราปรับจูนด้วยหลายๆอย่าง
ครับ อืมเราวางแผนชีวิตตัวเองยังไงว่านี้การแต่งงานรอการเป็นเจ้าสาวประมาณสักกี่ปีครับ
ไม่เคย
ไม่เคยวาดฝันเลยเหรอว่าตัวเองจะต้องเป็นเจ้าสาวตัวเองจะต้องแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเลยไม่เคยไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยเลย
แสดงว่าเป็นสาวยุคใหม่จริง
คือมีความไม่เคยมีความคิดเรื่องนี้เพราะโบรู้สึกว่าการที่เราจะอยู่ด้วยกันอะ
ๆอ่า
มันไม่มีความจำเป็นต้องมีองค์ประกอบอื่นๆเพื่อที่จะมายืนยันว่าอ่ะเราอยู่ด้วยกันแล้ว
อ่า
อ่ะในความคิดโบนะ
ครับ
แต่ถ้ามันมีนู่นนี่นั่น ก็ได้ไม่ได้ซีถ้าจะมีก็ได้แต่ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้เป็นแบบ
อืม
the end of the world สำหรับโบอะคือโบรู้สึกว่าโบโอเคณจุดนี้
เออ
โบไม่รู้ว่าแบบปีหน้าโบอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนแต่งงานกันหมดแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นก็ได้ซึ่งณ
ฉันอยากแต่งงานเออ
moment นี้ยังไม่มี
ครับ
รอดูก่อนว่ารอดู
ครับ
ปีหน้าไปว่าจะยังไง
เคยถามพี่กรณ์แล้วครับว่าคู่เรารู้สึกยังไงบ้างคนยกให้เป็นว่าแบบคู่ที่คลั่งรักมาก
เอาจริงๆโบว่าการเติมความรักให้กันและกันนะไม่ว่าจะกับแฟนกับเพื่อนกับ family อ่ะมันสำคัญโดยเฉพาะยุคนี้โบรู้สึกว่าคนรักกันน้อยลง
ๆเออ
มันมีความเห็นแก่ตัวกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นคือการที่เราแบบเติมความลับให้กันและกันนะอย่างเช่นแบบโบให้พี่ๆทุกคนอย่างเงี้ย
เออครับ
โบว่าการที่เรามาเจอกันแล้วเรานำพกความรักมาด้วยอ่ะมันทำให้โลกมันน่าอยู่แล้วทำให้เราพูดคุยกันได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
มากกว่าเพราะฉะนั้นคือหมั่นเติม
ครับ
เออ
กับทุกคน
เราก็เลยยอมรับว่าเป็นคนคลั่งรักเหมือนกัน
ก็ต้องคลั่งรักแหละ
<laughs> ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ